สวนสนุกสุดคุ้ม อยู่ได้ทั้งวัน แถมเด็กๆเข้าฟรีด้วย ปิดเทอมนี้พาลูกมาเลยที่ Happy Sunshine Park ซึ่งตอนนี้มี 3 โซนเปิดให้บริการแล้ว โซนสวนสนุกแรงโน้มถ่วง ผู้ใหญ่ 1 คนพาเด็กอายุต่ำกว่า 14 เข้าฟรี 2 คนเลย แถมอยู่ได้ทั้งวัน มีจุดต่างๆให้เล่นเยอะ อย่างสไลเดอร์ห่วงยางหลากสี เล่นตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยมากๆ พื้นที่ต่อเลโก้ขนาดยักษ์ ส่งเด็กๆเข้าไปต่อเลโก้ มีเลโก้ให้เพียบ ปราสาทปีนป่ายและสไลเดอร์ มีหลายจุดมากๆ ยิ่งกลางคืนยิ่งสวย บ้านตาข่ายกว้างๆ ปราสาทแทมโปลีน เรือโจรสลัด รถไฟเหาะ สวนน้ำสระน้ำสำหรับเด็กๆเล่นกัน ซุ้มปาบอลปาเป้า ยิงปืนอัดลมและของรางวัล และอื่นๆอีกมากมาย และอย่าลืมไปเล่นเครื่องเล่นไฮไลท์อย่างล่องแพลอยฟ้า ที่จะทำให้คุณหวาดเสียวไปตลอดทางเลย โซนต่อมาโลกน้ำแข็ง เด็กต่ำกว่า 100 เซนกับผู้สูงอายุเกิน 60 เข้าฟรี อยู่ได้ยาวๆทั้งวัน มีสไลเดอร์น้ำแข็งสำหรับเด็กๆ และสไลเดอร์ห่วงยางน้ำแข็งสำหรับผู้ใหญ่เร็วมากๆ พร้อมจุดถ่ายรูปหมู่บ้านหิมะ มีหิมะตกด้วย ทางลอดหิมะ และจุดต่างๆอีกเพียบ และโซนสุดท้ายรถโกคาร์ทวิ่งสนุกเล่นได้ 5 รอบ เด็กๆนั่งตักพ่อแม่หรือจะขับเองก็ได้ ปิดเทอมเนี้ยพาลูกมาเที่ยวกันเลยสวนสนุก Happy Sunshine Park ปทุมธานีนี่เอง สนุกแน่นอน